โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับผม ManueL นะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็มาอยู่กันในรายการเม็ดส้มเขาเล่นกันแบบนี้นะครับ วันนี้มาอยู่กับ Celica อันดับหนึ่งประเทศไทยชื่อว่าเบบี้ปูหินนะครับ ก็สำหรับ carry ตัวนี้เนี่ยได้ถูก จี เอ็ม nerf ulti ไปให้ยิงเบาลงนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาดูกันว่าอันดับหนึ่งเนี่ยเขาจะมีแนวทางการเล่น Celica ยังไงนะครับ หลังจากที่ถูกโดน nerf มานะว่าแบบมันยังเล่นได้อยู่หรือเปล่านะ เพราะว่า carry ตัวนี้เนี่ยหลังจากโดน nerf มาเนี่ยก็ไม่ค่อยเห็นคนหยิบมาเล่นกันเลยนะครับ เล่น Celica ไปทั้งหมด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เกม อัตราชนะ หกสิบสามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เล่น rank ปัจจุบันไป สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เกม อัตราชนะ หกสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะครับ ขอคนละ หนึ่งไลค์ หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับ ใครที่สนใจเติมคูปอง อาร์ โอ วี ใช้เพียง Open ไอ ดี เท่านั้น ทั้งถูกสะดวกคุ้มปลอดภัยไร้ refund ต้องเพจ Gas Top Up การันตีด้วยยอดผู้ใช้กว่า ห้าหมื่น คน และเป็นตัวแทนจำหน่ายของ Garena อย่างถูกต้อง ติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นที่ ไลน์ และแฟนเพจ Gas Top Up คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ เอาละครับ ก็เข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ rune ผมจะขึ้นไว้ให้หน้าคลิปนะครับ ส่วนไอเทมเนี่ย เรามาดูพร้อมกันในเกมนี้นะครับ ว่าเขาจะออกเป็นไอเทมอะไรบ้างนะครับ ในเกมนี้ก็ชนเลนกับตัวของโจ๊กเกอร์นะทุกคน ต้นเกมอาจจะเสียเปรียบนิดนึงนะครับ จรวดโจ๊กเกอร์จะทำ damage ระยะไกลขวานะครับ นี่เขาก็อัพสองมา trade เลนนะทุกคน skill สองดีตรงที่ว่าถ้าปากับดักโดนเนี่ยก็จะได้โล่ด้วยนะครับ โหแต่ก็เจ็บอยู่นะ ดูโจ๊กเกอร์ยิงดิ แป๊บเดียวครึ่งหลอดนะครับ โหกดยับเลยนะเนี่ย ต้องกลับไปรีนะทุกคน ชิ้นแรกก็เป็นรองเท้าตีไวนะครับ รองเท้านี้ก็เป็นไอเทมพื้นฐานของ carry หลายๆตัวนะทุกคน ยังไงครับอารัม ตายไหม เรียบร้อยครับผม kill แรกมาละ ต้องคาป้อมนะครับ สวยครับ double kill เปิดเกมมาได้ดีนะครับ หนึ่งนาทีได้สอง kill ละ นี่เขาก็กลับไปรีนะ ตอนนี้เวลสี่แล้วนะครับ พอเคลียร์เลนเสร็จเนี่ยเขาก็จะไปเติมเลนกลางนะครับ โหเวเลสจะตายนะ รับกลางเสร็จก็ต้องรีบไปล่างนะทุกคน มาปิดสี่ตัวเลยนะครับ โจ๊กเกอร์เขารู้ทันนะ ก็เลยอยู่ติดป้อม ตั้งป้อมแล้วครับ ยิง ยิง โห เจ็บอยู่นะ late game นี้ถ้าได้ตั้งป้อมยิงฟรีเนี่ยอันตรายมากนะครับ Celica ถึง ulti จะโดน nerf ให้เบาลงก็เถอะนะ แต่ผมก็ยังมองว่ามันยังยิงแรงอยู่นะครับ แต่ก็ต้องคอยระวังด้วงกับเวเลสให้ดีนะครับ เพราะว่าตอนตั้งป้อมเนี่ย Celica เป็นเป้านิ่งเลยเนาะ อันนี้เขาก็จะเน้นอัพไปที่ skill สองนะครับ Celica เนี่ยเป็นตัว late game นะทุกคน ต้องเล่นรอของไปเรื่อยๆนะครับ อารัมจับแล้วด้วยไง ข้างล่างสามตัวนะทุกคน นี่เขาก็ตั้งป้อมรอเคลียร์ creep เลยนะครับ ตัวของ Celica เนี่ยเล่นเกมรับได้ค่อนข้างดีนะครับ สมมุติว่ารูปเกมเสียเปรียบเนี่ย แค่ตั้งป้อมรอเคลียร์ creep อีกฝั่งก็ทำอะไรยากแล้วนะ โหด้วงเขาโถมเลยนะครับ ตายไหม โยนบอลไม่โดนด้วยนะครับ อย่าบอกนะว่ารอด เพื่อนมาปิดแล้วด้วย เรียบร้อยครับ เดี๋ยวมาเก็บไป ดวงตายก็ไปลุมตูเลนต่อเลยนะครับ เขาหลุดตำแหน่งมาคนเดียวนะ ได้ตูเลนมานะครับ แล้วชิ้นที่สองเนี่ยเขาก็จะขึ้นเป็นทารอนนะทุกคน สามศูนย์แล้วครับ ในสี่นาที กลับไปรีก่อนนะครับผม ช็อตนี้อารัมเดินมาจับลัมเบอร์ในป้อมเลยนะครับ Celica เขาก็ได้ kill มาเนาะ สี่ศูนย์แล้วครับตอนนี้ ข้างบนทีมก็เล่นกันอยู่นะครับ ข้างล่างมีแค่โจ๊กเกอร์กับตูเลนเท่านั้นนะ โห โดนทันเดอร์เบิร์ดนะครับ นี่เขาตั้งป้อมรอเคลียร์ creep เลยนะ เคลียร์ได้ด้วยนะครับ แล้วก็น่าจะกลับไปรีนะ อ้าว เรียบร้อย shutdown นะครับ โดนจรวดปริศนายัดหน้าเลยนะครับ แล้วโจ๊กเกอร์เป็นคน shutdown ด้วยไง เกิดมาก็มาเคลียร์ creep ต่อเลยนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาหาเงินนะ ตอนตั้งป้อมก็ต้องระวังอารัมด้วยนะครับเนี่ย ไม่รู้ว่าจะเข้ามาจับตอนไหน เล่นยากอยู่นะครับ ใน minimap เนี่ยอีกฝั่งหายหมดด้วยนะครับ ต้องเสีย flick เลยนะ ไม่รู้ว่าด้วงดักอยู่หรือเปล่า แล้วตรงกลางคีล่าได้ตูเลนนะครับ เล่นล่างได้นะเนี่ย คนเยอะกว่าด้วยนะครับ ชิ้นที่สามก็เป็นดาบคีนะทุกคน โหได้ทำเลตั้งป้อมยิงสวยจัดเลยนะครับ ได้ด้วงด้วย ได้สองตัวกับอีกหนึ่งป้อมนะครับ คุ้มจัด ฟาร์มเรื่อยๆครับผม ใครที่อยากลองเอา carry ตัวนี้ไปฝึกเล่นตามเนี่ยก็ศึกษาจากคลิปนี้ได้นะครับ ก็เป็น carry เล่นง่ายตัวหนึ่งเลยเนาะ แต่ตอนตั้ง ulti เนี่ยก็ต้องหาที่ตั้ง ulti ดีๆนะครับ ถ้าตั้งสูงเกินเนี่ยก็จะโดนล้วงง่ายเนาะ แล้วเวเลสอยู่ตัวเดียวนะครับ เรียบร้อย wave ล่างสูงนะครับ ช็อตนี้ก็มาเอา Object Dark เนาะ สกอร์สูสีอยู่นะทุกคน ห่างกันแค่สองตัวเองนะครับ คีบบนดันป้อมแตกเลยนะ ชิ้นต่อไปผมว่าเขาน่าจะขึ้นเป็นสลิสติงนะครับ อ่าแล้วด้วงมา ไม่มี flick ด้วยนะครับ โอ้โห หายไวมาก เบิร์ดแป๊บเดียวหายเลยนะครับ เกิดมาก็ต้องมาเคลียร์กลางนะทุกคน โลมยังไม่เกิดด้วยนะครับ เดินสูงไม่ได้นะ สกอร์เป็นว่าอีกฝั่งนำไปแล้วนะครับตอนนี้ ชิ้นที่สามก็เป็นสลิสติงนะทุกคน เคลียร์บนเสร็จก็ต้องกลับมาเคลียร์กลางด้วยนะครับ นี่ไง โห เวนอมหายเลยนะครับ Celica เกมนี้เล่นยากมากเลยนะทุกคน เข้าสู่ช่วงใกล้ สิบเอ็ด นาทีแล้วครับตอนนี้ ชิ้นต่อไปเขาน่าจะขึ้นเป็น Morning Star นะครับ สูสีจัด ยังไงครับ ช็อตนี้ ลงไปช่วยเรียวมะนะครับ ได้ยิงฟรีด้วย เรียบร้อยครับเวเลส ยังไงเอ่ยด้วง flicker ยิงนะครับ หัวลำมา โดนจับด้วย ยังรอดนะครับ ยิงสู้เลยช็อตนี้ ได้ไหม โอ้โห แล้วโดนจรวดโจ๊กเกอร์คุมกำเนิดอีกแล้วนะครับ ไฟนี้เลยเหลือโลมคนเดียวนะ เกิดมาก็มาเล่นตรงแถวแถว dark นะครับ น่าจะรอโซน object แหละ ข้างล่างอีกฝั่งก็ทำ wave สู้นะครับ wave ล่างไม่ค่อยสวยเลยนะ คีล่าโดนอีกฝั่งปิดด้วยนะครับ ไม่รอดนะทุกคน ตอนนี้ก็มีอาการค้างนิดหน่อยนะครับ ได้แล้วครับ Morning Star ของ damage ครบแล้วนะครับตอนนี้เหลือแค่ก่อเกิดเท่านั้น อุ้ย แล้วว่าลำตายเลยนะครับ จะเล่นหรือเปล่า ตัวแทงตายแล้วนะอีกฝั่ง โห แต่ตรงกลางไม่มีคนเคลียร์นะทุกคน เขาก็เลยเดินกลับมาเคลียร์นะครับ แล้วตั้งป้อมยิง flicker ยิงด้วย dark map นะ เวเลเขาเข้าพุ่มนะครับ เอาแล้วดวงมา เอามีการค้างครับผม เรียบร้อยครับ ค้างปุ๊บตัดมาอีกทีตายเลยนะ ช็อตนี้เรียวมาต้องกันบ้านให้ได้นะครับ ถ้ากันไม่ได้แพ้แน่ โอเคครับ เคลียร์ creep เรียบร้อย Celica เกิดพอดีนะครับ คีล่าเขาก็ไปตัด creep ที่เลนกลางนะ ยังยื้อเวลาได้อยู่นะครับ แต่อีกสามวินะครับ ก๊อตเกิดแล้วด้วย แล้วตายไหม คีล่าโดนไล่นะครับ เขาน่าจะเปิดก๊อตแล้วแหละช็อตนี้ ไม่รอดนะครับ ฝั่งเขามีห้านะ ฝั่งนี้มีแค่สามเอง ก๊อตตัวนี้เสียด้วยนะครับ แล้วตั้งอติยิงอารัมครับผม ได้อารัมมาหนึ่งตัวนะ ต้องถอยนะครับ อีกฝั่งเขาเลือกที่จะปล่อยก๊อตเลนกลางนะทุกคน ยังมี Celica อยู่นะครับ ตั้งป้อมเคลียร์ creep ได้อยู่นะ รอเพื่อนเกิดเท่านั้นนะครับ แล้วช็อตนี้ตั้งป้อมยิงเวเลสรัวๆ เรียบร้อยครับผม ได้เกาะเกิดแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ก๊อตดันมาแล้วไง ต้องเคลียร์ให้ได้นะครับ ถ้าเคลียร์ไม่ได้แพ้แน่นอน อันติใกล้มาแล้วนะครับ แต่ว่าด้วงโดดเข้ามาเรียบร้อยครับ คีร่าเก็บด้วงได้ อันนี้เน้นแค่ก๊อตเท่านั้นนะครับ โห ต้องเคลียร์ก๊อตก่อนนะ เอาแล้วโจ๊กเกอร์ flick เข้ามาโดน shutdown นะทุกคน เอาแล้วไง โหตูเลนไม่ตายนะครับ เมื่อกี้ผมว่าโจ๊กเกอร์กดท่าสองไม่ทันนะ เขาน่าจะ flick มาแลกด้วยนะครับ แต่ยังไง Celica ก็มีเกาะเกิดนะ ไม่ตายอยู่แล้ว ตั้งป้อมยิงเลยนะครับ โหตูเลนจะตายด้วย อาราม flick แล้วด้วย ยังไงครับ จะสวนหรือเปล่า อารามน่าจะมีจับนะ เดี๋ยวมาเข้าไปเล่นแล้วครับ แล้วตั้งป้อม รอยิง ยิงไปหนึ่งที สองที ตายครับผม shutdown ตูเลนด้วย สวยอยู่นะช็อตนี้ เรียบร้อยครับ ได้ roam ได้ mage Celica นี่ยิงฟรีจัดเลยนะทุกคน ขอแค่ได้ตั้งป้อมยิงอะ damage เวอร์มากนะครับ late game นี่เขาน่าจะรอดันป้อมกลางนะครับ อ๋อ เข้าพุ่มไม่ได้อีกนะครับ โจ๊กเกอร์ยิงจรวดเช็คนะ sense ดีจริงๆนะครับ โจ๊กเกอร์ เข้าพุ่มไม่ได้ก็ wave buff ฟ้าเลยนะครับ แล้วตั้ง ulti หน้าป้อมเลยไง ตั้งขู่เลยนะครับ สกอร์นี่สูสีจัดเลยนะครับพลิกกันไปพลิกกันมา เอาแล้วเวเลส เรียบร้อยครับผม ขึ้นได้นะเนี่ย เว็บบนก็เข้านะครับ เขาเลือกที่จะไปทำบนเนาะ แต่เพื่อนเรียกไปตีก๊อตก่อนนะครับ คนเราเยอะกว่านะ ก๊อตตัวนี้มีโอกาสได้ค่อนข้างสูงนะครับ โรมเขาก็ยังไม่มาด้วย เอาแล้วอิกกี้โดนโจ๊กเกอร์เก็บนะทุกคน ยังไงครับเพื่อนรอเล่นแต่ว่ามีคนติ๊กถอยรัวๆ เพื่อนบอกรอนะ น่าจะรออิกกี้เกิดนะครับ ผมว่ารอบนี้จบได้เลยนะ ถ้าไฟชนะ คีร่าบอกรอกลางแล้ว พร้อมปล่อยนะครับเนี่ย ทำเว็บล่างก่อนนะครับ สิบเอ็ดคิวไปแล้วนะทุกคน เกมตึงมากนะครับ ขายรองเท้าออกเป็นอะไร บิดเบดนะครับ เอาละไงปล่อยก่อนละไงที่เลนกลาง Celica ไม่ตายยังไงก็ไหวนะ แล้วเหมือนว่าอารัมเขาจับแล้วนะครับ เรียบร้อย เสียโลมแล้ว อีกเก้าวิได้อันตีอีกทีนะครับ นี่เขาเน้นยิงป้อมก่อนนะ เอาละครับ อันตีมาแล้ว ตั้งหน้าป้อมเลยนะครับ ยิงยิงยิงฟิกยิงด้วยครับผม เหลือแค่ตูเลนกับโจ๊กเกอร์นะครับ ก็เกิดมีนะ เรียบร้อยครับผม ก็จบลงกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับการเดินเกมของ Celica อันดับหนึ่งนะครับ สำหรับช่องทางการติดตามของ Celica คนนี้นะครับ เขาได้ฝากช่องทาง TikTok มาไว้นะทุกคน ช่องนี้นะครับก็สามารถเข้าไปกดติดตามให้เขาได้นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรเนี่ย ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ